สรุปเบื้องต้น Honda เอช อาร์ วี Minor Change ปรับตรงไหนไปดู เริ่มจากรุ่น อาร์ เอส ที่จะได้หน้าใหม่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน แต่ตัวรองลงมาอาจจะปรับกระจังหน้าและกันชนหน้าแบบเดียวกับเวอร์ชันญี่ปุ่น ล้ออลลอยลายเดิม เพิ่มเติมที่ขนาด สิบแปด นิ้ว ปรับโทนสีใหม่ พร้อมกับไฟท้ายเป็นแบบ Full แอล อี ดี สีรถเพิ่มสีเบจ Sand กากี แต่สีแดงยังคงไม่หายไปไหน ส่วนภายในปรับดีไซน์บริเวณฐานเกียร์ใหม่ พร้อมกันกับเครื่องเสียงที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ส่วนดีไซน์ยังคงคล้ายเดิม แต่มีการปรับรายละเอียดเล็กน้อย ปรับ ยู เอส บี เป็นแบบ Type C และภายในตกแต่งสีแดงในรุ่น อาร์ เอส ขุมพลังยังคงเหมือนเดิมทุกประการ ส่วนจอ เก้า นิ้ว แอร์แยกโซน กล้อง และเซ็นเซอร์รอบคัน รวมถึง Blind Spot ไม่มีสักอย่าง แต่ Lane Watch ไม่ลืม โดยจะมีให้เลือกถึง สาม รุ่นย่อยเช่นเดิม สำหรับข้อมูลเพิ่มเติม เตรียมพบกันในวันเปิดตัว หรือถ้า Honda ปล่อยข้อมูลออกมาก่อน จะนำเสนออีกทีหนึ่ง